สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องของตรงเตงผ้ารวยกับสายเขมรผ้ารวยครับ วันนี้มา เบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้าย ของตรงเตงครับมื้อนี้ มื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่กับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์สายวัดป่าสายเขมรครับ มาได้อยู่หลายคืนแล้วครับ มาแต่วันที่แปด แปดกับสิบห้าก็ดีพระใหญ่ก็ดี ยัดถ้ำ ต่อครับ วันที่ สิบห้าก็ดียัดถ้ำพระใหญ่ก็ดียัดอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็ พากันตอนเที่ยงครับครับว่า หลังจากเทปูน ข้านเสาศาลาแล้วก็ วันนี้ก็แดดดีครับเพราะว่าสองมื้อฝนตก ตลอดครับ นี่เป็นเนื้อเบิ้งก็แห้งดีปูน เทข้านกับท่านได้แล้วครับได้ ได้น้อยนึงได้ข้านเดียว ได้แถวเดียวครับ ปูนหมดก็พักไปก่อนเทิงฝนตก ปูนทรายก็หมดแล้ว ปูนทรายก็หมดแล้ว ก็ตอน ถึงเที่ยงห่อนแดด ขึ้นมาข้างบนครับบนที่ศาลาเราอยู่ข้างล่างมีสัญญาณ มาอยู่นี่ก็ฝันดีครับฝันดี ฝันดีทุกคืนไม่นอนอยู่นี่ ฝันดีทุกคืน วันนี้ก็มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี เก่าแล้วครับงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมครับ อันนี้เขาก็ตัดออกมาจากเลขตารางครับเลขตารางก็ปล่อยไปแล้วอันนี้ตัดออกมาเน้นเน้นโค้งสุดท้ายจากเลขตารางจับออกมา เดี๋ยวว่ากี่หางครับ มีสามตัวสองหางแล้วก็สองตัวสี่หางครับ บนล่างได้เลยครับตัวนี้บนล่างได้เลย เล่นบนก็ได้เล่นล่างก็ได้ครับ แต่ว่าในใจแอดก็นักมักบนครับงวดนี้ นักบนมัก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 เลขบน จากห้องร่องทุนไว้น้ำกันทุนไว้ล่างน้ำเล็กน้อยนึงครับ ถ้ามันไปทั้งล่างหลายกว่าข้างบน ช่วงบรรยากาศช่วง มื้อเช้าก็หาเก็บเห็ดเก็บกินแกงเห็ดละโงกสองคืนสองครั้ง สองมื้อแล้วครับมื้อเช้าก็แกงมื้อวานก็แกง เห็ดละโงกปลาออกแล้วครับ เห็ดละโงกออกแล้วอยู่วัดถ้ำลำไย เก็บก็พอได้แกงอยู่ครับเก็บ ทำลำไยออกเราเห็ดละโงกในป่า มี อันเดียวก็สิมีมาเฮ็ดข้านเทข้านอีกพระอาจารย์มาพักผ่อนก่อน เฮ็ดข้านศาลา ตั้งเสาแล้วก็เทข้านยึดไว้ครับอย่ามันล่ม จนบรรยากาศ พอเลขตารางกับบนรุดหรอกครับเลขตาราง อันนี้ผมจับมาจากตารางให้ครับ มาจากตาราง คัดออกจากตารางครับ เลขคัดจากตาราง คัดมาจากตาราง ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ก็ว่าหลังวันที่สิบห้าแล้วค่อยจะกลับบ้านไปไถนาหุด <laughs> ไถนาหุดลงเขาปลูก เฮ็ดนาคือเก่าแล้วครับ ปีนี้ก็ เฮ็ดนาแล้วค่อยจะขึ้นมาหาพระอาจารย์ ไอ้โตกาดำหน้า ไปก็จะไปตุ้มไปโตกาก่อนไถนาหุดก่อน พอท่านได้ไถไปจักไห้อยู่ขึ้นมาก่อน ตัวฝนตกก็แห้งแล้วก็พอได้ไถได้แล้วคือถือน้ำท่วมบุบ่ได้ ไปหน้าเบิ่งหน้าขึ้นมาหลายมือแล้วต้นที่แปดนะครับ มาเทข้านเทหยังซอยพระอาจารย์ เพื่อได้บุญได้กุศล สร้างซอยกัน สร้างสร้างสร้างซอยกันเสริมบารมี นับเลข เลขกระบหลายครับงวดนี้ โค้งสุดท้ายครับ มี เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามครับตามตัวไปไป ที่เก้าเจ็ดหนึ่งตัวร่องครับแปดเจ็ดศูนย์ครับตัวเด่นคือเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งครับอันนั้น เจ็ดสองเจ็ดสามตัวร่องนะครับ ที่เอาผมมาคือตัวเน้นครับตัวเน้นหนักเลย บนล่างไปด้วยกันได้แต่ว่าจะมาบน เพราะตัวนี้ชอบบนหลายกว่าครับเลขชุดนี้ ฝันดีครับ เสียงเลขชุดนี้แล้วซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว ลอตเตอรี่ไปสองสามใบ หาจับลอตเตอรี่ไว้ได้ครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านี่ครับ หาหยิบจับไปเลยถ้าเห็นเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง หาจับไปเลย แล้วก็จับมาสองใบสามใบแล้ว เดี๋ยวกันมากเรา เราก็อยู่ในกระเป๋า กระเป๋าข้างล่างครับ จับไปเลยงวดนี้ ครับ เลขไม่เยอะเลขไม่ หลายตัวหลายหางครับตัดมาจากเลขตารางครับตัวนี้ จากเลขตารางคัดออกมาแล้วเดี๋ยวซ้ำนี่แหละครับ ที่คัดจากตาราง ครับเลขตารางตัวนี้จะไม่หลุดครับเลขตาราง ครับเลขตารางจะไม่หลุด ครับถ้าเป็นตารางก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้เลยเลขตาราง ครับเลขตาราง วิ่งแปดรองเจ็ดครับ ตัวนี้ก็วิ่งแปดรองเจ็ดเลขตารางสิบหกพฤษภาคมครับ เลขตารางจะเป็นแบบนี้หนึ่งแปดสองเจ็ดตัดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวซ้ำนี้ อืม เดี๋ยวซ้ำนี้ เห็นเห็นมั้ยเนาะเออเห็นชัดเจนอยู่ครับ ล่างมาสำรวจบรรยากาศครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับของ สายเขมรพารวยและโต่งเต่งพารวยครับ แต่ไม่ได้คลิปนี้จะได้แจ้งเตือนครับ บรรยากาศ เราไปนี่
ลืมใหม่ช่วงนี้ไปตีขาคำไม่หลาย
ก็ที่ปลา ปลาเห็ดปลาหยัง เขาก็เก็บได้เห็ดละโงก มีแต่เห็ดละโงกครับในป่านี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เก็บเที่ยๆได้เที่ยมาหมอครับ พอกันย่างเลาะบ่ไหวครับ มัน มันทีกว้าง ที่เป็นสี่พันกว่าไร่ย่างบ่อ้อมครับ ขึ้นไปได้น้อยเดี๋ยวก็ลงมายันหลงป่า เมื่อมันเขตบ้านในของ ท้ายนี้ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณ ที่ติดตามครับของตรงเกมของเดอะตามินพารวยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ